สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ผมจะมาด่าแมคโดนัลล์หน้าหี นะครับ ไอสัตว์ ซื้อแม่งทีไรไม่เคยได้แดกซอสพริกแม่งสักทีไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ไม่รู้ว่าหยิบให้สักซองหนึ่งพ่อมึงจะตายไหม นะฮะ ซื้อแม่ง ไม่รู้กี่ร้อย ได้ซอสมะเขือเทศอันเดียว เป็นเหี้ยอะไรมากป่ะครับ กูอยากจะรู้จริงๆเลย ผู้บริหารมึงสั่งมาเหรอ มึงบอกให้แม่งปิดปิดไปเลยปะไอ้เหี้ยแค่ซอสไม่กี่ซองมึงให้เขาไม่ได้เนี่ย ไอ้เหี้ย แม่งกูเบื่อมากเลยกูกลับมาถึงบ้านกูเปิดไอ้เหี้ยไม่เจอซอส แล้วบางคนจะถามกูว่าอ้าวแล้วทำไมมึงไม่ไม่ขอเขาเองอะ อ้าวไอสัตว์กูจะรู้ไหมไอ้เหี้ยแค่แค่ซอสไม่กี่อันเนี่ยมึงให้กูไม่ได้ ปัญญาอ่อนปะ ไอ้เหี้ย เบื่อจริงๆเลย แม็กหัวคู่เอง